มาเรื่องแล้วครับ ต่อเนื่องจากที่เราคุยกันว่าประเทศไทยเจ๋งยังไง วันนี้แอดคิมมีอีกเรื่องที่เจ๋งจนล้นครับ คือเราฮอตเกินไปจนเกิดปัญหาที่น่ายินดี A good problem to have เพื่อนๆ คงเห็นภาพไวรัลสุวรรณภูมิแตกกันแล้วใช่ไหมครับ นักท่องเที่ยวทะลักเข้ามาจนสนามบินหลักของเราแทบจะรองรับไม่ไหว นี่ไม่ใช่ความล้มเหลวครับ แต่มันคือวิกฤตจากความสำเร็จที่ทำให้วันนี้รัฐบาลต้องพลิกเกมครั้งใหญ่ ไม่ใช่แค่ขยายสุวรรณภูมิ แต่ต้องสร้างแผนยักษ์อู่ตะเภาภูธรเพื่อแก้โจทย์ว่าทำไมสนามบินไทยไม่เคยพอ เดี๋ยวคลิปนี้แอดคิมจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money and Economics Live ที่จะมาพูดถึงการเงินและเศรษฐกิจ อยู่กับผมแอดคิม วันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่องที่ โอ้โห ฟังแล้วทั้งเหนื่อยใจแทนคนทำงาน แต่ก็แอบภูมิใจในความฮอตของบ้านเราครับ นั่นคือปัญหาคอขวด หรือ bottleneck ที่ประตูหน้าด่านของประเทศ คือเพื่อนๆครับ ประเทศไทยเรามีสุวรรณภูมิเป็นประตูหลักที่ยิ่งใหญ่ ทันสมัย แต่ด้วยความเจ๋งของเราทั้งซอฟต์พาวเวอร์ทั้งการท่องเที่ยว มันดึงดูดคนมาเร็ว จนโครงสร้างพื้นฐานที่เรามีเอาไม่อยู่ครับ ตอนนี้ในโลกโซเชียล ฝรั่งเขากระบ่นกันอุบเหมือนกัน แอดคิมไปส่องมาใน TripAdvisor ใน Reddit โอ้โห เขาบอกว่ารักเมืองไทยนะ แต่เกลียดประสบการณ์ที่สนามบิน Love Thailand but hate the airport experience บางคนเจอคิวตมบอกว่า the immigration queue at B K K is a nightmare คิวตมที่สุวรรณภูมิคือฝันร้าย มีคนหนึ่งรีวิวไว้เจ็บมากครับ บอกว่ารอเกิน สอง ชั่วโมง แถวยาวประมาณ สองร้อย เมตร กว้าง สิบห้า เมตร เป็นการรอตมที่นานที่สุดในชีวิต เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นนะครับ อดีตนายกเศรษฐาถึงกับต้องลงพื้นที่ไปตรวจแบบเซอร์ไพรส์ แล้วท่านก็โพสต์เองเลยว่า ผมวัดเวลา พบว่าใช้เวลานาน เรื่องนี้ต้องปรับปรุงอย่างเร่งด่วน ทีนี้เรามาเจาะลึกในเชิงเศรษฐศาสตร์กันครับ นี่คือกรณีศึกษาคลาสสิกของอุปสงค์อุปทานที่ไม่สมดุลอย่างรุนแรง ด้าน supply side ขีดความสามารถ สุวรรณภูมิถูกออกแบบมาเริ่มแรกให้รองรับผู้โดยสาร สี่สิบห้า ล้านคนต่อปี เราเพิ่งเปิดอาคารเทียบเครื่องบินรองทางที่ หนึ่ง หรือ เอส เอ ที วัน ไปเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบสาม ช่วยเพิ่มศักยภาพขึ้นมาอีก สิบห้า ล้านคนต่อปี รวมเป็น หกสิบ ล้านคนต่อปี ด้าน demand ความต้องการเดินทาง แต่มาดูตัวเลขจริงครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ ตัวเลขผู้โดยสารที่ใช้สุวรรณภูมิ พุ่งไปที่เกือบ หกสิบ ล้านคน คือเต็มเพดานพอดี และตัวเลขคาดการณ์สำหรับปี สองพันยี่สิบห้า นี้ คือ หกสิบสี่ถึงหกสิบห้า ล้านคน และในปีงบประมาณ สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะสูงถึง หกสิบเจ็ดจุดเจ็ด ล้านคน คุณผู้ฟังครับ นี่คือข้อมูลเชิงลึกที่แอดคิมอยากให้เห็น คืออาคาร เอส เอ ที วัน นั้นเต็มตั้งแต่วันที่เปิดครับ ศักยภาพ สิบห้า ล้านคนที่เพิ่มเข้ามา ถูกความต้องการที่อั้นไว้ กินหมดภายในเวลาไม่ถึง หนึ่ง ปี ตอนนี้เรากำลังดำเนินการที่ระดับ หนึ่งร้อยแปดเปอร์เซ็นต์ของขีดความสามารถที่ออกแบบมาแล้ว การที่เราเปิดรันเวย์ที่ สาม ไป มันช่วยเพิ่มจำนวนเที่ยวบินต่อชั่วโมงได้จริงครับ แต่มันไม่ได้แก้ปัญหาที่ภาคพื้นดินครับ มันแค่ย้ายคอขวดจากบนฟ้า ลงมาที่แถวตมที่ยาว สองร้อย เมตรนั่นแหละครับ วิกฤตคอขวดที่สุวรรณภูมิครั้งนี้ มันบีบให้ภาครัฐและทอท ต้องทำการปฏิวัติทางยุทธศาสตร์ครั้งใหญ่ครับ ยุทธศาสตร์เดิมตลอดหลายสิบปี ประเทศไทยใช้โมเดล Single Gateway หรือประตูหลักบานเดียว นโยบายคือ All roads lead to Bangkok นักท่องเที่ยวทุกคนต้องบินมาลง บี เค เค แล้วค่อยต่อเครื่องไปที่อื่น โมเดลนี้สร้าง hub ที่ยิ่งใหญ่ แต่เปราะบางและสร้างคอขวดที่ใหญ่ที่สุดไว้ที่เดียว ยุทธศาสตร์ใหม่คือการเปลี่ยนไปสู่ Multi Hub หรือ Multi Destination หลายศูนย์กลาง หลายจุดหมายปลายทาง นี่คือการพลิกเกมครับ
เป้าหมายเชิงกลยุทธ์มี สาม ข้อชัดเจน หนึ่ง. กระจายความเสี่ยง เลิกพึ่งพาจุดตายจุดเดียวที่ บี เค เค สอง. ลดแรงกดดัน แก้ปัญหาคอขวดที่สุวรรณภูมิโดยตรง สาม. กระจายรายได้ นี่คือหัวใจทางเศรษฐกิจที่แท้จริงครับ คือการหยุดไม่ให้เงินมากระจุกตัวแค่ในกรุงเทพ แต่กระจายผลประโยชน์การท่องเที่ยว ไปสู่เศรษฐกิจภูมิภาคและเมืองรองโดยตรง การปฏิวัติครั้งนี้คือสงครามที่ทอทต้องสู้พร้อมกัน สาม แนวรบครับ แนวรบที่ หนึ่ง ตรึงกำลังหลักที่สุวรรณภูมิ เราทิ้งฐานทัพหลักไม่ได้ครับ แนวรบแรกคือการอัดฉีดทรัพยากรเพื่อขยายสุวรรณภูมิต่อไปอีก ในอภิมหาโปรเจกต์แผนแม่บทสุวรรณภูมิ มูลค่า หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน ล้านบาท เฟสเร่งด่วน East Expansion ใช้งบประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท ขยายอาคารผู้โดยสารเดิมด้านทิศตะวันออก เพิ่มศักยภาพอีกบวก สิบห้า ล้านคนต่อปี คาดว่าจะเริ่มประมูลปี สองพันยี่สิบหก และจะเสร็จประมาณปี สองพันยี่สิบแปด ถึง สองพันสามสิบ เฟสยักษ์ South Terminal นี่คือโครงการสัตว์ประหลาดตัวจริงครับ หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านบาท สร้างอาคารผู้โดยสารใหม่ทั้งหลังทางทิศใต้ เพิ่มศักยภาพอีกมหาศาล บวก เจ็ดสิบ ล้านคนต่อปี คาดว่าจะเริ่มประมูลปี สองพันยี่สิบเจ็ด และจะแล้วเสร็จในปี สองพันสามสิบสาม มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยครับ ทอทมีการปรับแผนล่าสุดสิงหาคม สองพันยี่สิบห้า บอกว่าเป้าหมายสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านคน อาจจะใหญ่เกินไป และขอปรับลดเป้าลงมาเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านคนต่อปี ซึ่งก็ยังถือว่าใหญ่มากอยู่ดีครับ แนวรบที่ สอง ปลุกผีอู่ตะเภาความหวังที่กำลังติดลม แนวรบที่ สอง คือไพ่ใบที่ทะเยอทะยานที่สุดของแผนนี้ครับ โครงการพัฒนาสนามบินอู่ตะเภาและเมืองการบินภาคตะวันออก มูลค่า สองแสนเก้าหมื่น ถึง สามแสนสองหมื่น ล้านบาท นี่ไม่ใช่แค่สนามบินครับ แต่มันคือหัวใจของ อี อี ซี คือศูนย์กลางการซ่อมบำรุงอากาศยาน และคือประตูหลักแห่งที่ สาม ของประเทศไทย แต่ข้อมูลจากการทำ Deep Research ของแอดคิมณปลายปี สองพันยี่สิบห้า พบว่า เสาหลักต้นนี้กำลังล่มสลายครับ โครงการนี้หยุดชะงักและจ่อปากเหว เกิดอะไรขึ้น เพราะโครงการสนามบินอู่ตะเภาถูกผูกมัดไว้ในสัญญากับโครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูง เชื่อม สาม สนามบิน และเจ้ารถไฟขบวนนี้ หก ปีผ่านไป มันยังแทบไม่มีความคืบหน้าเลยครับ การก่อสร้างยังไม่ได้เริ่มต้นด้วยซ้ำ นี่คือจุดตายครับ ถ้ารถไฟไม่มา อู่ตะเภาก็เป็นแค่สนามบินภูธรที่อยู่ไกล กลุ่มเอกชนผู้ลงทุนคือ ยู ที เอ เขาก็ไม่ยอมสร้าง ล่าสุด ยู ที เอ ถึงขั้นขู่ว่าจะยกเลิกสัญญา หรือเสนอลดขนาดโครงการเฟสหนึ่งจาก สิบสอง ล้านคนต่อปี ให้เหลือแค่ สาม ล้านคนต่อปี ซึ่งทาง อี อี ซี ก็ปฏิเสธ เพราะมันเล็กเกินไปที่จะเป็นฮับ ตอนนี้เลย deadlock ครับ แนวรบที่ สาม ปฏิวัติสนามบินภูธรพระเอกตัวจริง ในขณะที่ยักษ์ใหญ่กำลังดิ้นรน การปฏิวัติที่แท้จริง มันกำลังเกิดขึ้นในแนวรบที่ สาม ครับ ที่สนามบินภูธร
นี่แหละครับคือกลยุทธ์ Multi Destination ที่ได้ผลจริง คือการอัปเกรดสนามบินในจังหวัดท่องเที่ยวให้รับเที่ยวบินนานาชาติได้โดยตรง และบายพาสกรุงเทพไปเลย ภูเก็ตครับที่นี่ก็แตกเหมือนกันครับ ศักยภาพปัจจุบันอยู่ที่ สิบสองจุดห้า ล้านคน แต่ตัวเลขคาดการณ์ปี สองพันยี่สิบห้า นี้พุ่งไปที่ สิบหกถึงสิบแปด ล้านคน ตอนนี้กำลังเร่งขยายเฟส สอง ตั้งเป้าให้รองรับ สิบแปด ล้านคนภายในปี สองพันยี่สิบเก้า รวมถึงสร้างอาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศใหม่ขนาด หนึ่งแสนตารางเมตร เชียงใหม่ครับ ศักยภาพเดิม แปด ล้านคน แต่ก่อนโควิดก็รับไป สิบ ล้านแล้ว ทอทเลยจัดแผน สิบ ปี สองพันยี่สิบหก ถึง สองพันสามสิบสาม เฟสแรกจะขยายเป็น สิบหกจุดห้า ล้านคนภายในปี สองพันยี่สิบเก้า และเป้าหมายสุดท้ายคือ ยี่สิบ ล้านคนภายในปี สองพันสามสิบสาม กระบี่ครับ ดาวลุงตัวจริง ในขณะที่สุวรรณภูมิกับอู่ตะเภายังติดหล่ม กระบี่สร้างเสร็จแล้วครับ อาคารผู้โดยสารหลังที่ สาม และส่วนปรับปรุงใหม่ เพิ่งเปิดบริการอย่างเป็นทางการเมื่อตุลาคม สองพันยี่สิบห้า นี้เอง ศักยภาพเพิ่มขึ้นเท่าตัวจาก สี่ ล้านเป็น แปด ล้านคนต่อปี และที่สำคัญที่สุดคือตอนนี้กระบี่มีประตูสำหรับเที่ยวบินระหว่างประเทศโดยเฉพาะเกต หนึ่งถึงเจ็ด แล้ว นี่คือหลักฐานว่ามัน work ครับ กลยุทธ์นี้คือแนวรบเดียวที่กำลังให้ผลลัพธ์ในทันที สายการบินอย่าง Indigo และอีกหลายสายกำลังแห่บินตรงไปกระบี่ สายการบินเอติฮัดเพิ่งเปิด flight ตรงอาบูดาบีเชียงใหม่ พฤศจิกา สองพันยี่สิบห้า นี้ Virgin Atlantic เพิ่งเปิดบินตรงไปภูเก็ต นี่คือสิ่งที่นักท่องเที่ยวคุณภาพสูงต้องการครับ แอดคิมไปเจอในฟอรัมชาวต่างชาติที่เกษียณอายุ เขาเขียนไว้เลยว่า ข้อได้เปรียบหนึ่งที่ภูเก็ตมีคือบางประเทศบินตรงได้เลย นี่เป็นข้อพิจารณาที่สำคัญมาก เพราะ flight ยาวๆมันบั่นทอนร่างกายคุณจริงๆ เมื่อคุณอายุมากขึ้น นี่คือการบายพาสความฝันร้ายที่ตมสุวรรณภูมิไปเลยครับ เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นอะไรครับ นี่ไม่ใช่แค่การสร้างสนามบินเพิ่ม แต่มันคือการเปลี่ยนผลิตภัณฑ์การท่องเที่ยวไทยทั้งระบบ จากเดิมที่ขายกรุงเทพบวกหนึ่ง ตอนนี้เราขาย direct to experience บินตรงสู่ประสบการณ์ ประเทศไทยพิสูจน์มา ห้าสิบ ปีแล้วครับว่าเราคือเจ้าแห่งการสร้างอุปทาน Master of Demand Generation เราคือหนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่น่าปรารถนาที่สุดในโลก แต่วิกฤตครั้งนี้พิสูจน์ว่าเรากำลังล้มเหลวในการบริหารจัดการอุปทาน Failing at Supply Management เราไม่สามารถจัดการความสำเร็จที่เราสร้างขึ้นมาเองได้ เดิมพันครั้งนี้สูงมากครับ นี่ไม่ใช่ปัญหาที่น่ายินดีอีกต่อไป แต่มันคือหนี้สินเชิงโครงสร้างที่กำลังคุกคามขีดความสามารถในการแข่งขันของเรา แถวตมสองชั่วโมงที่สุวรรณภูมิคือโฆษณาชั้นดีให้เวียดนาม มาเลเซีย หรือสิงคโปร์ครับ กลยุทธ์ multi-hub นั้นถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์มันสร้างความยืดหยุ่น กระจายความมั่งคั่ง และสร้างผลิตภัณฑ์การท่องเที่ยวที่ดีกว่า คำถามใหญ่ที่ประเทศไทยต้องตอบในวันนี้คือ ความสำเร็จของแนวรบที่ สาม แนวรบภูธรจะขยายตัวได้เร็วพอไหมที่จะรองรับนักท่องเที่ยวที่ล้นออกมา ในขณะที่เราต้องรอแนวรบที่ หนึ่งสุวรรณภูมิเซาท์เทอร์มินอลไปอีก แปด ปี และต้องตัดแนวรบที่ สอง อู่ตะเภาที่กำลังติดหล่ม ทิ้งไปจากสมการอย่างน้อยในระยะสั้น นี่คือการแข่งขันกับเวลาของประเทศไทยครับ การจะเป็น hub ในเศรษฐกิจโลกยุคใหม่นั้น มันไม่พอแค่ดึงคนเข้ามา แต่คุณต้องบริหารจัดการคนที่เข้ามาได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วย ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม และถ้าเกิดคุณไม่อยากพลาดข้อมูลสำคัญกดสมัครห้องเรียนนักลงทุน ที่จะมีข้อมูลจาก research หลักแสนมาเล่าให้ฟัง ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหา แอดไลน์มาที่ไลน์ แอท คิม property life ใครมาจากคลิปนี้แคปหน้าจอตอนนี้ให้แอดมินแล้วขอส่วนลดพิเศษได้เลย สุดท้ายนี้ขอจากลาไปด้วยคำว่า ถือได้นานกว่าก็รวยก่อน สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ แอท คิม property life นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ